ก่อนผมก็เคยขอความช่วยเหลือจากเพิ่นอยู่
ติได้บ่
โอเคเลย
โอ้ดี
โอเคเลย ผมบ่ลืมบุญคุณเพิ่นว่ะ
เออ สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อันพ่ออยู่บ้านไหนครับ
อยู่นี่ครับซอยพร้าว
โอ้อยู่นี่เลยบ่โอ้ย
ซอยพร้าว
อยู่สำเภา
ซอยพร้าวเฮานี่
โอ้ซอยเผาฟังจังไดก็ว่าสามเผานี่บ้านนี้อันนี้หน้าพ่อบ่
หน้าเซาเพิ่นดอก
ไม่ใช่ โอ้เสาเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่
เซาเพิ่นอยู่นี่ก็เลย
ครับ
เจ้าของเพิ่นว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆพุ่นละตาเฮ็ดไปกันหมดแห้งพุ่นละว่าซั่นก็เลย
เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดคอกงัวอ้ยู่นี่
โอ ครับผมก็เลยเฮ็ดอยู่นี่
ปลูกข้าวโพดข้าวเพชรอยู่นี่ล่ะยามแล้งยามข้าวแล้ง
อยู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังหลังศาลปู่
อันนี้ศาลปู่ก็ว่าได้
ศาลปู่หยังฮึ
ปู่ย่าแม่เจ้าแม่สองนาง
โอ้ปู่ตาเจ้าแม่สองนาง
ปู่ตายาสองนาง
โอ้ปู่ตายาสองนาง
ปู่ตายาสอง
บัดนี้มีคนมาขอโชคขอลาภนี่ได้ตลอดบ่
โอ้ยก็ถามเขาเจ้าเรื่อยอยู่
เนี่ย
บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้
มันเป็นบุญวาสนาแต่ละคนเนาะ
แม่นอยู่
เป็นน้ำบุญ
บุญวาสนาไผมัน
คัน คัน
แต่บางคนก็ได้เห็นเขาเจ้ามาเอาเรื่อยอยู่แล้วแต่ว่าผมบ่ได้เบิ่งตอนสุดท้าย
เออ
มีแต่มาถามข่าวเขาเจ้าว่า
เพิ่นมาขอแบบเพิ่นมาจุดธูปเอาบ่เฮ้ยจังได
จุดธูปแล้วก็ ถากจักหน้อยแล้วก็เอาแป้งทา
โอ้อยู่ต้นใหญ่ๆนี่บ่
ครับต้นใหญ่อยู่หม้องหากมัน
อืม
เห็น มาส่องเบิ่งเขาเจ้าอยู่
อืม เออ
มีผู้หญิงมียายพร้อมก็เลยโอ้แม่นเพิ่นมาขอโชคขอลาภนำปู่ติว่าซั่น
โอ้ขอโชคขอลาภ มันใกล้มื้อแล้วเนาะ
ครับ
เผลอๆมื้อนี้อาจสิมีคนมาก็ได้
<laughs> ก็บ่แน่แล้วตายแล้วว่า
<laughs>
<laughs> แต่บาง
เออ
เสียมื้อได้ยินคนใกล้กันอยู่ถามอยู่ว่างั้นบ่ได้มาอั่น
อืม
เบิ่งอันเพิ่นมาขอเลขขอโชคขอลาภนำปู่บ่ห่วยบ่เห็นนี่ล่ะซั่นดอก
เออ เออ
เอาแค่คือว่าสิมาขอตัวดีนำปู่อยู่ว่าซั่น
ผู้ใดล่ะเพิ่นมาขออยู่นี่
จักครับผมก็บ่เห็น
นี่
ผมบ่เห็นนี่แต่เฮียนใกล้กันเขาเจ้าถาม
เออคือว่า
ว่า ผมอยู่ใกล้บ่เขาเจ้าเลยถาม
โอ้ก็เลยสอบถามเบิ่ง
ครับ
คือว่าวัง2-3 2งวดหันมีคนมาขอได้ติ
ห้วยไทบ้านนี่แหล้วครับ
อืม
ไทบ้านนี่แหล้วเด็กน้อยไทบ้านไปงานอยู่กรุงเทพมันขึ้นมามันมาขอโชคขอลาภนำปู่
เออ ครับ
มันว่ามันถือสามตัวตรงหมดแล้วตาว่าซั่น
ป๊าดโธ่
โอ้ได้หลายปานใดสิ 20,000 เด้อโอ้ยผมก็อยากหัวอยู่ไปคือได้หน่อยแท้
เออ เออ
ผมก็ได้ 20,000 ลูกก็ได้ 20,000 ว่าซั่น
โอ้ได้ผู้ละ20,000 20,000
ครับ
โอ้ก็ได้หลายเติบอยู่ซั่นเนาะ
ก็ <laughs> ได้หลายเติบสมควรอยู่
ได้ทุกคน เออ
ใครแน่อยู่ดอก
เออ ใครเนี่ยอยู่บ่
ครับ
ปู่อยู่นี่เพิ่นเคยเฮ็ดให้เห็นจักเที่ยบ่
ว่าผมมาผมบ่เห็นจักเที่ย
บ่เห็นจักเที่ย
ว่าผมมาอยู่นี่ 4-5 ปีแล้วครับนี่
โอ้แสดงว่าคนประจำนี่บ่เห็น
ครับผมมีแต่ผมเว้าหยอกเพิ่นล่ะ
เออ
<laughs> โอ้ปูนนอนตะเวนแท้มื้อนี้เสียงกลนโกกๆเลยผมว่า
กลับค่ำทุกมื้อบ่
ค่ำทุกมื้อแล้วครับปกติก็ค่ำกว่านี้
ยามมื้อเช้าเขามาจากโมงบัดนี้
ผมนอนอยู่นี่ตัว
นอนอยู่นี่เลยบ่
นอนอยู่นี่
โอ้บ่ฝันตินอนอยู่นี่
บ่ฝันแหม โอ้ผมก็เลย
เออ
เว้าไปตามภาษาผมก็โอ้ยปู่ว่าท่านใดที่ผมก็ว่าไป
เออ เออ
ก็เลยว่าโอ้ปู่เพิ่นบ่ทันได้ติ
เออ
ลางมื้อผมก็เว้าหยอกเพิ่นโอ้ปู่มื้อนี้อารมณ์ดีจังเนาะคือนั่งหัวยำๆมันแต่เนาะผมว่าไปจังซี่แหละ
โอ้ เออๆๆครับ
ก็บ่มีหยังแปลกๆเด้ล่ะ
แฮ่งบ่เห็นแฮ่งเว้าไปซื่อ
บ่เฮ็ดอันบ่ไปซื่อๆ
บัดนี้คนทางอื่นเขาเจ้ามาเขาเจ้าเคยเห็นบ่
บ่ได้ยินข่าวอ่ะ
อื
บ่ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดให้เห็นจังนั้นจังซี้
ม เออๆแต่ว่าเพิ่นเลี้ยง
โอ้ย
บ่นี่เลี้ยง
เลี้ยงตัวครับเลี้ยงตัวเลี้ยงตัว
มื้อใดเพิ่นเลี้ยงฮึ
เมื่อใดบ่เพิ่นเฮ็ดบุญกันบ้านแล้วๆเพิ่นก็สิลงมาเลี้ยงปู่
เลี้ยงทุกเดือนบ่รึเลี้ยงทุกปี
ทุกปีครับทุกปีทุกปี
เลี้ยงทุกปี โอ้เพิ่นเลี้ยงเป็นปี
เป็นปีเป็นเดือน 6เดือนหยังนี่ล่ะ
อืม โอ้เดือน 6 โอ้ช่วงนี้ตัวนี้ซั่นน่ะ
6 เพ่งประมาณ ครับเดือน6เพ่งประมาณ
บ่ใกล้สิมื้อแล้วบ่
ใกล้แล้วครับนี่ใกล้แล้ว
อืม
ฉะนั้นก็จะก็มาล่ำมาฟ้อนกันกิน
อืม โอ้
คุบที่ที่นี่ละ
เต็มอยู่นี่แล้วบัดนี้
เต็มที่นี่แล้วครับเดินน้ำมูลนี่
เพราะว่าเห็นศาลเพิ่นนี่เนาะเพิ่นขยายออกเลยแต่ก่อนสิบ่กว้างปานนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นค่อยขยายออกไปเรื่อยๆแสดงว่าเพิ่นสิมีโชคมีลาภอยู่
ครับขยายไปเรื่อย
อา เออ
ก็ แต่ก่อนก็มีศรัทธาแล้วก็เงินผู้ใหญ่บ้านก็เจ้าก็เห็นว่า
เออ โอ้
มันหม่องนี้มันเป็นที่
อา
สาธารณะที่เขา
อืมๆ
เป็นที่เคารพนับถือ
โอ้ๆเป็นศาลเก่าศาลแก่
ครับ ครับ
ดั้งนำเดิน
เพิ่นก็เลยสร้างเพิ่มขึ้นเพื่อว่าให้พี่น้องมาได้นั่งอยู่ห่มอยู่หยังที่ยามฝนตกเพิ่นลง
เออๆ ผู้ใดได้ ผู้ใดไปผู้ใดมาได้แวะเข้ากราบไหว้เนาะ
ครับ
อืม
โอ้คนไปมา
อืม
กราบไหว้ตัว
เออ
ผมเห็นผมอยู่นี่ผมเป็นเรื่อยล่ะ
เออ เขาแวะเข้ามาเรื่อย
ครับแวะเขามากราบมาไหว้มาขอบนบานศาลปู่นี่ล่ะ
อืม เออๆๆๆ
ให้ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานให้ได้
เออ
ทำการทำงานก็จริงอีหลีดิ
เออ ครับอืมๆๆ
จริงอีหลี แต่ก่อนผมก็เคยขอความช่วยเหลือจากเพิ่นอยู่
ติได้บ่
โอเคเลย
โอ้ ต
โอิเคเลยผมบ่ลืมบุญคุณเพิ่นว่ะ
เออ
ผมคิดว่า โอ้ยเฮ็ดจั่งใดผมก็
เออๆ
นับถือเพิ่นแน่นอนปู่
เออๆแม่นเออเพราะว่าเราได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นนี่เนาะ
ครับ ถ้าผมมาอยู่นี่ปู่เอ้ยลูกหลานมาอยู่ใกล้
เออ
ลูกหลานมาเพิ่งพาอาศัยเด้อผมเว้าผมเว้าในปากผมเนี่ย
เออๆ เออๆๆๆเราจมปากจมคองเรา
จมปากจมคอเฮาเพื่อให้เพิ่นดูแลเฮา
อืม เออๆแม่นๆ
ฝนตกฟ้าฮ้องสิลมมันแห้งสิผมก็ได้ว่าโอ้ยพอแล้วปู่เอ้ยลูกหลานย้านแล้ว
เออ เออ
ผมคอยจางหายไปผมก็เลย
โอ้
ผมนับถือมาแต่ผม
อืม
ขอเพิ่นให้เพิ่นช่วยเหลือแต่พุ่น
โอ้ๆๆๆอือๆ
ก็โอเคอยู่
อืม โอเคอยู่อืมๆ
ครับ แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาย้านเห็นจังซั่นจังซี่บ่มีจักเที่ย
เออๆ
ผมยังอยู่นี่มาเที่ยวฟ้ามันเกินผมก็บ่เห็น
เออ โอ้
ผมขึ้นผมก็มาย่างเล่นอยู่นี่หมู่นี่
โอ้มาย่างเลาะเล่นอยู่นี่ติอืม
ครับ มื้อใดมันร้อนมันหยังแนวผมก็ย่างเล่น
อืม อืม
ที่นี่ล่ะผมบ่ได้ ก็บ่เห็นแปลกๆต่างๆดอก
<laughs> บ่เห็นหยังแม่นบ่
บ่เห็นหยัง
เออ
ก็ถือว่าเพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาย้านดอกเฮาเพิ่งพาอาศัย้เพิ่น
โอ แม่นๆๆนี่ดอกเนาะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นมีเลขที่ของศาลบ่
เลขที่ของศาลนี่คือบ่ได้ยินผู้ใดว่าจักเทื่อไหนเนาะ
เออ โอ้เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นบ้านเลขที่บ่หึ ปกติศาลเพิ่นสิขึ้นบ้านเลขที่เดะเนาะ
จักผมก็บ่ทัน <laughs> รู้ถึงปานนั้นเลย
<laughs> โอ้ บ่ทันรู้ติ
ครับ
เออ
แต่หากบ่ได้ยินข่าวว่าเลขที่ของศาล
บ้านเลขที่ปู่เพิ่นเอิ้นบ่ที่ศาลดอกบ้านเลขที่ปู่
โอ้
ปกติเพิ่นสิขึ้น
บ่ได้ยินครับบ่ได้ยิน
อืม
ไทบ้านผู้ว่าทายกอิหยังพ่อบ้านอิหยังเพิ่นเว้าจักเทื่อ
อือๆๆ ครับเพิ่นบ่ได้นั่นจักเที่ยเนาะ
ครับ
อืม บัดนี้ยามคืนนี่ประมาณจักทุ่มมันเงียบดีบ่มีคนเข้าไปเข้ามานี่
ส่วนมากแล้วบ่ค่อยมีคนมาหรอกครับ
ติ
บ่ค่อยมีคนมารบกวน
หลัง6 โมงไปแล้ว
ครับ
เงียบกริบเลย
ครับเที่ยวทางธรรมดามีแต่เสียงรถรบกวนรถล่ะ
โอ้ที่โอ้ โอ้โอ้เสียงรถธรรมดา
ครับรถรบกวนนี่แม่น
แต่ว่ารถดึกๆมานี่ก็สิบ่มีคือกัน
บ่มีคนเขามาแว่นี่ครับ
เออ เออ แต่ว่ารถ
นอกจากแต่ผีบ้าผีหยังเขาบ่มีที่หลับที่นอน
เอามันมีไมค์อยู่บ่
มีอยู่ครับผีบ้าผีหยัง
โอ
คน้บ่เต็มร้อยเต็มหยังก็เขามา
โอ้ห่วยมันบ่เป็นตาเสียวแท้บัดนี้
ผมก็
เออ
คันมาเฮามาหยังผมก็ย่างมาส่องก็ลางเทื่อก็บ่มีหยังดอก
โอ้ เออ
ลางเทื่อก็เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่เขาเจ้าก็เข้ามาอยู่
ครับเห็นเขาเจ้ามาพวกกังเว้นแหน่หรือยามมื้อแลงจะมาดังฟืนดังไฟอันทำความสะอาด
อืม เออ โอ้เพิ่นมาทำความสะอาดซื่อๆ
ผีบ้า
โอ้พี่ว่า
ฮู้จักว่าอยู่เป็นคนผีบ้าอยู่
โอ้แต่ว่าพี่ว่าแต่ว่าแห่งหูจักทำความสะอาด
แม่น
อืม
คนบ้านใกล้กันนี่นะ
โอ้คนพี่บ้าหวัง
แต่ก่อนเราเป็นอส
พี่อ๋อพี่บ้าหวังดี
เป็นอสแล้วประสาท
อื
เขาเลยออกอสเราเป็นคนประสาท
มครับ อ๋อ อ๋อเขาเป็นเพิ่นเป็นประสาท
มันบ่ได้กินยาเนี่ยครับบ่ได้กินยาหลายก็
ใส่สมองหลาย โอ้โอ้แต่บ่ได้ไปหาหมอบ่ได้กินยาสิประสาทขึ้นรถ
ครับ
อ๋อ
มันเที่ยวมานี่ดูอยู่เที่ยวไปขอที่แรกผมก็ว่ามันผู้ใดบ่รู้จักเนาะ
อืม เออ
ว่าบ่ให้มาแล้วซั่นดอก
เออ
นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
เออ
สิมาหาจั่งใด
เออ
บัดมาเบิ่งเพิ่นเป็นคนรู้จักเราอยู่
โอ้เออเออ
เลยเอาว่าเป็นผู้ใดซั่นดอกเราก็เว้าดีๆนี่ล่ะ
เออเออ เออเออเออ
เราก็บ่คิดจะฆ่าจะแกล้งอิหยังทำร้ายเราดอก
โอ้ โอ้แล้วก็มาปกติของเราซื่อประสาทเราขึ้นเนาะ
ครับปกติของเราประสาทผิด
อืมเขาว่าประสาทขึ้นก็เลยมาซื่อ
ครับ
อืม
<laughs> ถ่ายทำวิดีโอถ่ายถอยอันหยังก็เขาเอิ้น้
เออ โอ เฮ็ดเกี่ยวกับตัวเลข
โอ้
สิจังว่าสิมาผ่าเอาเลขนำปู่นี่ล่ะสิได้ตัวใดลงซั่นเด้
โอ้
เออสิไปหายางเบิ่งว่าสิได้ตัวใดบ่นี่อืม
มื้อหนึ่ง <laughs> ผมจะกลัวเนาะเว้าเล่นเนาะ
เออ เออ
ไฟมาแบดเอาที่มาเถียงนา
อืม
หมาไปคาบลงไป
เออ
คาบลงไปมันไปคาบถูกสวิตช์ม่องๆอยู่
เออ
ผมนอนเถียงนาไม่ใช่มันอีหยังเหลี่ยมๆอยู่หั่นผมว่าเนาะ
เออ
ผมก็ตาตื้อตาทั่วคือกันผมบ่คิดว่าหมาจะคาบมาแบดไป
เออเออเออ
เหลี่ยมม่องๆอยู่ในป่าหญ้าพุ่นล่ะ
อืม
ผมมันผู้ให้ของดีเฮาบ่ยายเพิ่น
เออ
ผมย่างไปเบิ่งเป็นหมอแบดหมาคาบผม
โอ้ยหมอหมาข้ามหมอแบดไป
ครับมันไปเปิด
เออมันถึกชีวิตมันติ
ครับเนี่ยเบิ่งเนี่ย
ซุมนี่ติ
ปั๊มเบิ่งเนี่ย
อืม
เอาเลย
เออ
โอ้ยหามึงเอ้ยกลับมาแบดกูว่าซั่นน่ะ
<laughs> ว่ามันผู้ใดมาใส่มองๆอยู่ว่าติ
ครับผมว่ามันผู้ให้ของดีดิ
เออ
มันเหลี่ยมม่องๆอยู่ในป่าหญ้าเนาะ
เออโอ้มันคาบไปทิ่มไว้ติ
ครับมันขาบไปที่อยู่ในป่าหญ้า
โอ้อืม
ผมก็ลืมมาห้อยไว้
อืม
เอาซะละเอาลองเบิ่งคุยกับปู่เบิ่งถ้าปากสั่งเบ้าบ่เป็นหยังดอก
เอา เนาะคุยกับปู่ลองเมืองคา โชคดีเนาะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆนะพ่อเด้อที่ให้ข้อมูลครับ
ครับ ได้ห้านั่นก็สิออกมาอยู่ดอกครับครับสวัสดีครับ
ครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาคุณพ่อชื่อหยังก็ลืม
ชื่อสุริยันตัว
โอ้สุริยันคุณพ่อสุริยันเนาะครับเนาะ FC
ไปตามชื่อตามเมื่อออกไปทั่วทีบบ่ล่ะบ่ออกไปทั่วทีบติ
เออนี่ล่ะลง YouTube เอาบัดนี้สิพา FC ย่างเบิ่งนะครับว่า FC ประวัติศาสตร์ปู่อยู่ข้างนี้บ่มีไฟเลยครับมีแต่ไฟข้างนอก เป็นไฟแสงโซลาร์เซลล์เพิ่นเอามาติดไว้แต่ว่าอยู่ในศาลนี่บ่มี นะครับเนาะ คันผู้ใดสิไปสิมาต้องอาศัยไฟเทียนครับ FC ครับเข้าไปจุดธูปจุดเทียนเบิ่ง บัดสิพา FC ย่างหาเบิ่งเลาะเบิ่งคาเป็นได้ตัวดับตัวดีตัวใดเอ้า โอ้ ครับ FC ครับนี่ก็คือเป็นศาลของปู่ตา
เอา เก่งผู้ใดคือจอดแต่ด่วน
แม่ยาสองนางนะครับเด้อ FC บัดนี้มีโอกาสแต่มื้อแลงนี่เนาะครับเนาะสิพาย่างหาตัวดับตัวดีเพื่อสิมีโชคมีลาภ กะ สิอาจจะได้จุดธูปขอโชคลาภนำ ปู่กับย่าเด้อครับเด้อ FC ครับนะครับเนาะศาล เพราะว่ามันเป็น มืดครับบ่มีไฟครับอยู่ในศาลบ่มีไฟต้องอาศัยไฟแบตอย่างเดียวนะครับเนาะ FC ครับ สิมาจุดธูปขอโชคขอลาภครับ แม่ย่าสองนางลองเบิ่งครับ FC ครับ แต่ว่าให้รอให้ค่ำกว่านี้เนาะครับเนาะบรรยากาศสอบถามคุณพ่อสุริยันเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ให้ข้อมูลมาว่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มีโชคลาภกันมาขอนะครับเนาะมาขอได้ครับตรงนี้บนผ่านไปซื้อสิได้นะครับเนาะ ต้องมาขอเพิ่นก่อน ขอเพิ่นแล้วเพิ่นก็ จุดธูปเอาคือกันครับ FC ครับนะครับเนาะแล้วแต่ดวงวาสนาแต่ละคนนะครับเด้อบ่คือกันครับ FC อันนี้คือในศาลเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับก็ มี ตั้งหลายอันต่างๆครับ FC ครับ เอา จักเสียงหยังครับ เสียงหยังอยู่ในนี่เนาะครับ FC ครับ เอา ไป ลงสิขึ้นรถมาสั่นครับ FC ครับเป็นส่วน นะครับ FC ศาลพ่อปู่แม่ย่า นะครับเนาะ เอานี่ครับ FC จักสิได้โชคจักสิได้ตัวไหนเนาะครับเนาะ แต่ว่า ยังบ่ทันได้ตัวเลขให้กับ FC เลยครับเอาถ้าจุดธูปนะครับด้วย FC ถ้าจุดธูปเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใด เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ FC ครับ อยู่กับพ่อปู่ปู่ตาครับปู่ตานะครับเนาะเพิ่นเอิ้นว่าปู่ตา ย่าสองนางครับ หาตัวเลขพยายามหาตัวเลขอยู่ ไปสิพาส่องเบิ่งต้นไม้ครับ มีตัวเลขครับ เอฟซี ครับ เอฟซี ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีนะครับเด้อ ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนครับ คลิปแรกยังบ่เห็นตัวเลขเนาะครับเนาะ เอฟซี คลิปต่อไปรอเบิ่งดึกๆกว่านี้จักหน่อยครับ เอฟซี ครับ พ่อไสวสิหาตัวเลขให้จนได้นะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาหาอยู่นะครับเด้อ เอฟซี เอา ขอบคุณขอบคุณเอฟซีหลายเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ